ออกมาใหม่ๆ อะไรก็ว่าดีครับผม ขับไปไม่กี่เดือนครับผม ตกรุ่นซะแล้ว ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ออกมาเรียบร้อยแล้ว Isuzu อย่างเราเราก็ต้องตกรุ่นครับผม แต่ว่าหน้ามันไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกครับ เล็กๆ น้อยๆ จัดโปรฟรีดาวน์ครับเทกระจาดเลย เพราะว่ามันตกรุ่นแล้ว แค่ไม่กี่ปีเอาไปเลย ออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสนเหยียบล้าน วันนี้ขาย เจ็ดแสนฟรีดาวน์กับค่างวด เก้าพัน บาทจ้า มาครับ หนึ่งจุดเก้า X Series Highlander สี่ ประตูยกสูงตัวท็อปสุดในรุ่น โอ้โห แม็กใหม่โคตรรอเอ้ยแม็กแม็กจากโรงงาน อยากได้แม็กใหม่แจ้งเสี่ยยะมาเดี๋ยวจัดให้ครับผม เลขไมล์น้อยๆหนึ่งหมื่นโล พวงมาลัย multifunction ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ หัวเกียร์ไม่มีช้ำ เบาะโคตรสวยสไตล์ X Series เอาไปเลยฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนพร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับ เสี่ยยะจัดให้โอ้โห งามๆ ชุดแต่งโนบา ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี นี่แหละครับ ไม่ๆกับว่างาม ครับก็เลยแจ็คเดือนกับปอยยึดข่อยกับงงทุกกัน เป็นมือสองซะแล้วงง เอ้าฟรีดาวน์ทุกอาชีพก็ซื้อได้พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน ชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพออกรถศูนย์บาทจ้ะมาเบิ่งห้องเครื่องนะ เครื่องเดิมๆสวยๆเครื่องแห้งๆ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะโคตรสวยเลย X Series สี่ประตูยกสูง โคตรสุดนะครับ เอ้า ขายแค่เจ็ดแสนตั้งแต่มือนี้ฮอดหลังสงกรานต์พฤษภามิถุนาผ่อน เก้าพัน บาท หลังจากนั้นค่างวดหมื่นหน่อยๆฟรีดาวน์บัตรไปเดียวส่งถึงหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ครับผม แก้ว